สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันรอบค่ำวันนี้ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งทุ่มเศษๆนะครับ ก็มาพูดคุยกับ ท่านผู้ชมทางบ้านครับ เกี่ยวกับประเด็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพันถ้วนหน้า โอกาสเป็นไปได้มีมากแค่ไหน มีโอกาสเป็นไปได้แค่ไหนครับ วันนี้พูดคุยกันประเด็นนี้สักเล็กน้อยนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะพูดคุยประเด็นนี้ก็ต้อง เล่าความจริงก่อนตามข้อมูลความเป็นจริงก่อนนะครับ สำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขณะนี้รับอัตราเดิมอยู่นะครับ หกร้อย บาทนะครับ ผู้อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี เจ็ดร้อย บาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี แปดร้อย บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี หนึ่งพัน บาท เก้าสิบ ปีขึ้นไป อันนี้ยังรับอัตราเดิมอยู่ขณะนี้นะครับ ส่วนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อันนั้นเขาเรียกว่าปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า ปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า วันแรกก็คือวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกแปด วันสุดท้ายก็คือ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่แหละครับ ปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า นี่ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะได้เท่าไหร่นะ ตามข้อมูลนะครับ ที่มีการตั้งงบประมาณไว้จ่าย ไว้จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของรัฐบาลชุดนี้นะครับ ตั้งงบประมาณสำหรับจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า ก็ยังจะได้อัตราเดิมนะครับ เพราะว่างบประมาณที่ จะใช้จ่ายในการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้น เขาบรรจุไว้ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย สองห้าหกเก้า ซึ่งตอนนี้สภาผู้แทนราษฎรก็ได้ดำเนินการออกกฎหมายอยู่ในระหว่างออกกฎหมายอยู่ ซึ่งผ่านการพิจารณาวาระที่หนึ่งไปแล้ว การพิจารณากฎหมายงบประมาณรายจ่าย สองห้าหกเก้า นะครับ ขณะนี้อยู่ในขั้นคณะกรรมาธิการพิจารณา แปรยติอยู่ ต่อไปก็จะมีการพิจารณาวาระสองวาระสามและประกาศใช้เป็นกฎหมายต่อไป เขาจะประกาศใช้เป็นกฎหมาย ประกาศ ใช้ก่อนเดือนตุลาคมประกาศคือประกาศกฎหมายเนี่ยประกาศใช้ก่อน ก่อนก่อนวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดเพื่อให้มีผลในวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดเป็นต้นไปนี่ใช้จ่ายงบประมาณของประเทศได้นะครับซึ่งงบประมาณที่บรรจุไว้ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายสองห้าหกเก้า ตัวเลขงบประมาณสำหรับจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้นเป็นตัวเลขที่เพียงพอสำหรับจ่าย ในอัตราเดิมนะครับไม่ได้เพิ่มเติมมากในปีงบประมาณสองห้าหกเก้า คำว่าไม่ได้เพิ่มเติมมากหมายความว่า ไม่ได้เพียงพอสำหรับไปจ่ายอัตราใหม่ นะครับ หรือไม่ได้เพียงพอไปจ่ายในในอัตราพันถ้วนหน้าทำนองนี้ไม่ได้เพียงพอนะครับอันนี้เป็นข้อมูลตามความเป็นจริงนะครับ ส่วนความเคลื่อนไหว เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพันถ้วนหน้ามีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนมีแค่ไหนมีโอกาสเป็นไปได้ อันนี้ก็ว่าไปตามข่าวก่อนนะครับตามข่าวก็คือนายวราวุฒิศิลปอาชา พูดตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดบอกว่า ได้เสนอไปยังคณะรัฐมนตรีแล้วเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพันทั่วหน้านี่ แล้วก็ อยู่ในขั้นตอนที่สำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรี ได้แจ้งเรื่องนี้ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงบประมาณนะครับ กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อก่อนที่จะเข้าคอรอมอเพื่อพิจารณาอนุมัติหรือไม่อนุมัติให้จ่ายพันทั่วหน้านั้น จะต้องฟังรับฟังความคิดเห็นจากจากภาคส่วนต่างๆและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อน นี่แหละครับจนตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์จนถึงบัดนี้ ไอ้เรื่องรับฟังความคิดเห็นจากฝ่ายต่างๆนะ รู้สึกจะจะยังไม่เสร็จหรือยังไงไม่ทราบ เพราะเท่าที่มีการติดตามทุกวันที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรี ยังไม่มีเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพราะว่าเรื่องนี้จะเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้ก็ต่อเมื่อ เรื่องถูกตีกลับมาจากหน่วยงานต่างๆได้ให้ความคิดเห็นประกอบคิดเห็นว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมประการใดนะครับทำนองนี้นะครับโดยเฉพาะจากหน่วยงานสำนักงบประมาณ เพราะว่าสำนักงบประมาณเนี่ยจะเป็นผู้ ดูแลเรื่องงบประมาณของประเทศ ถ้าจัดงบประมาณมาจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพันทั่วหน้านี่จะเหมาะสมหรือไม่สำนักงบประมาณเขาก็จะดูดูอยู่ แล้วก็หน่วยงานอื่นๆดูดูแล้วก็พิจารณาให้ความเหมาะสมจากนั้นก็ก็จะแจ้งเรื่องกลับมายังสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรี หากสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีครับได้รับเรื่องความเห็นความเห็นจากภาคส่วนต่างๆครบถ้วนแล้ว ก็จะมีการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไป ซึ่งจะได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับคณะรัฐมนตรีอนุมัติหรือไม่อนุมัติต่อไปนะครับ ทีนี้ข่าวมันเป็นอย่างนี้อยู่ตอนนี้ยังอยู่ในขั้น รอฟังความเห็นจากหน่วยงานต่างๆอยู่นะครับเรื่องนี้อันนี้พูดตามข่าวก่อน ต่อไปครับ ข่าวล่าสุดวันนี้วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองห้าหกแปดเราก็ติดตามข่าวทุกวันที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีปรากฏว่า เรื่องนี้วันนี้นะครับ เรื่องรับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานต่างๆน่าจะยังไม่เสร็จนะเพราะว่า เท่าที่ฟังผลการประชุมคณะรัฐมนตรีจากโฆษกรัฐบาลแถลงข่าวก็วันนี้วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองห้าหกแปดมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็ยังไม่มีเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพันถ้วนหน้าเข้าพิจารณาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ก็ตามข่าวก็ สันนิษฐานว่า ไอการรับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานต่างๆนั้นยังไม่เสร็จสิ้น จึงยังไม่มี ในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้สิบเจ็ดมิถุนายนสองห้าหกแปดนะครับอันนี้เป็นข่าวก่อนนะครับสุดท้าย เรื่องการวิเคราะห์โอกาสเป็นไปได้มีแค่ไหน โอกาสที่จะเป็นไปได้มันก็ขึ้นอยู่กับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาให้ความคิดเห็นประกอบก่อนนะครับโดยเฉพาะสำนักงบประมาณถ้าสำนักงบประมาณเขาบอกว่ามีงบเพียงพอไม่ขัดข้องที่จะจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้เขาลงความเห็นมาแบบนี้ นะครับแล้วก็หน่วยงานอื่นๆก็ลงความเห็นมาว่าเหมาะสม อันนั้นพอเรื่องตีกลับมายังสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีจากนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะไปลงนามประกอบ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือกระทรวงพมนี่แหละเพราะว่าท่านรัฐมนตรีวราวุธเป็นผู้เสนอไปก็จะไปลงนามในเอกสารประกอบต่างๆเสร็จแล้วก็จะมีการเสนอครม.ต่อไป โอกาสที่มันจะได้ถ้าหน่วยงานด้านงบประมาณเขาลงความเห็นว่าเหมาะสมเป็นไปได้ มันก็จะถูกเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีจะอนุมัติครับนี่โอกาสที่จะเป็นไปได้มีแบบนี้ครับ แต่ว่าตราบใดถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ไม่แสดงความเห็นไม่ส่งกลับมาเลย เงียบไปเลยนะ ถ้าสมมติว่าเรื่องนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่แสดงความเห็นไม่ส่งเรื่องความเห็นกลับมาสำนักเลขานุการรัฐมนตรีเลยทุกอย่างเงียบไปเลย ถ้าทุกอย่างเงียบไปเลยเรื่องก็จะเงียบอย่างนี้แหละครับก็จะเป็นไปไม่ได้ครับ ก็จะเป็นไปไม่ได้ นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะติดตามข่าวเรื่องนี้ในทุกวันที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีในครั้งนั้นวันนั้นเข้าหรือไม่เข้าเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เหมือนกับวันนี้แหละครับเราก็มารายงานข่าวให้กับท่านผู้ชมทางบ้านทราบว่า สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพันถ้วนหน้ายังไม่เข้าครม.นะครับ ก็สันนิษฐานว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่แสดงความเห็นประกอบและส่งกลับมาสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีเป็นแบบนั้นนะครับ โอกาสที่เป็นไปได้อีกประการหนึ่ง ถ้านายกรัฐมนตรี ชี้นำหรือมีธงล่วงหน้า แบบนั้นได้แน่ๆคือแม้ว่าแม้ว่าเรื่องนี้จะอยู่ในขั้นตอนอ ความเห็นของหน่วยงานต่างๆอยู่ แต่ถ้านายกรัฐมนตรี เป็นผู้มีธงไว้ล่วงหน้า คือ คือมีธงว่าจะจ่ายผู้สูงอายุพันถ้วนหน้านั่นแหละสมมติว่านายกรัฐมนตรีมีธงไว้ตั้งธงไว้ว่าจะจ่าย หน่วยงานเขาคงไม่ขัดข้องนะครับก็คงจะมีการมีทางเทคนิคกันแบบ มีการเทคนิคการแอบๆคือเราพูดตรงไปตรงมานะคือมีการส่งซิกไปทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้แสดงความเห็นมาให้เหมาะสมโน่นนี่นั่นนะสมมติว่า มีซิกจากนายกรัฐมนตรีส่งไป มันเหมือนเหมือนเหมือนกับนายกรัฐมนตรีตั้งธงเอาไว้ว่าจะจ่ายแบบนั้นไม่ขัดข้องครับหน่วยงานเขาแสดงความเห็นกลับมาอย่าง ให้ความคิดเห็นให้ความเหมาะสม แล้วก็จะอนุมัติได้ต่อไป แต่ตอนนี้พูดถึงนายกรัฐมนตรี ถ้ามีนักข่าวไปถามผู้สูงอายุพันถ้วนหน้านายกรัฐมนตรีจะว่ายังไงนี่ นายกรัฐมนตรีก็คงงงๆอยู่นะครับตอนนี้คิดว่าเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้ไม่อยู่ใน ไม่อยู่ในนโยบายของนายกรัฐมนตรีนะ ตั้งแต่ต้นที่มาแถลงนโยบายเกี่ยวกับ มาเข้ารับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะ แถลงนโยบายตอนแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเนี่ย ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องผู้สูงอายุจะเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้ นะครับเพราะนั้นมันไม่อยู่ในนโยบาย ของรัฐบาลหรือไม่อยู่ในนโยบายของนายกรัฐมนตรีโอกาสที่เป็นไปได้ก็ยากอยู่นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด ก็นำมากล่าวบอกไว้เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ